ທ່ານຮູ້ຫຼືບໍ່ວ່າ Ho Phrakeo Museum Laos ก่อนจะได้เป็นหอที่สวยสดงดงาม ก็ได้ผ่านการถูกทำลายจากการรุกรานของศัตรูสงคราม ตั้งแต่สมัยอาณาจักรล้านช้างพุ่นน่ะเนาะก็ถือว่าผ่านมาหลายร้อยปีเนาะก่อนที่ว่าจะถูกประดิษฐ์สร้างขึ้นมาใหม่จนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ว่ามีคุณค่าสูงของสปปลาวเฮาเนาะซึ่งว่ามื้อนี้เนาะทีมงานเราจะได้มาแปลกหน่อยนึงเนาะไปเบิ่งประวัติของหอพระแก้วเวียงจันทน์ในเวอร์ซันของ I Box ก็ได้กันเนาะเดี๋ยวไปเริ่มต้นกันเลยเนาะก็คือหอพระแก้วได้รับการสร้างตั้งขึ้นในปีพศสองพันหนึ่งร้อยแปดหรือว่าคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นระยะไล่เลี่ยกับการสถาปนาเมืองเวียงจันทน์เป็นนครหลวงของอาณาจักรล้านช้างภายใต้การนำของพระเจ้าไสยะเศรษฐาธิราชในศตวรรษที่สิบหกหอพระแก้วแห่งนี้สร้างตั้งขึ้นเป็นบ่อนประดิษฐานของพระแก้วมรกตหรือว่าพระพุทธรูปที่เฮ็ดโดยแก้วมรกตแก้วมรกตแม่นแก้วที่มีคุณค่าเนาะงดงามซะเหลือเกินนะซึ่งว่าหอแห่งนี้ตั้งอยู่เขตราชวังเจ้าชีวิตห่างไกลจากแม่น้ำของประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรพระแก้วมรกตเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าสูงได้ประดิษฐานอยู่อาณาจักรล้านช้างในศตวรรษที่สิบหกหาศตวรรษที่สิบแปดตามพงศาวดารลาวได้บันทึกไว้ว่าเมื่อปีพศสองพันเก้าสิบหรือว่าคศหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดพระเจ้าไสยะเศรษฐาธิราชราชาโอรสของพระเจ้าโพธิสาละราชแห่งนครเชียงทองหรือว่าหลวงพระบางในปัจจุบันนะได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าชีวิตไปปกครองอาณาจักรล้านนาหรือว่าเชียงใหม่ในปัจจุบันนี้นะตามคำร้องขอของชาวนครเชียงใหม่ในเวลานั้นพระแก้วมรกตก็ได้ประดิษฐานอยู่นครเชียงใหม่พระเจ้าไสยะเศรษฐาธิราชได้มีความเลื่อมใสในพระแก้วมรกตเป็นอย่างยิ่งจึงได้อัญเชิญเอาพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้นครเชียงทองเพื่อความปลอดภัยย้อนว่าในเวลานั้นนครเชียงใหม่เป็นเป้าหมายของการรุกรานของพม่านะต่อมาในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามนะหรือว่าคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบได้ยกย้ายนครหลวงจากนครหลวงเชียงทองลงมาตั้งอยู่เมืองเวียงจันทน์ปีพศสองพันหนึ่งร้อยแปดหรือว่าคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าพระเจ้าไสยะเศรษฐาธิราชจึงได้ให้นายสร้างปลุกสร้างหอพระแก้วเพื่อเป็นบ่อนประดิษฐานของพระแก้วมรกตอยู่ภายในบริเวณพระราชวังของพระองค์เองนะนับตั้งแต่นั้นมาพระแก้วมรกตได้ประดิษฐานอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ตลอดจนถึงปีพศสองพันสามร้อยสิบสองหรือว่าคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าพระแก้วมรกตจึงได้ถูกแม่ทัพของกรุงธนบุรียึดไปไว้บางกอกนับว่าเป็นพระแก้วที่ว่าได้ประดิษฐานอยู่กรุงศรีสัตนาคนาหุตนับตั้งแต่สองร้อยสิบเก้าปีนะเป็นเวลาที่ผ่านลงเลยมาฮอดปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้าหรือว่าคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบหกจนถึงพศสองพั สามร้อยเจ็ดสิบสอง หรือว่าคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า เวียงจันทน์ถูกจุดเผาย้อนสงครามหอพระแก้วก็คือสิ่งที่ก่อสร้างอื่นๆได้ถูกม้างเพไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้กลายเป็นเมืองห้างไปสู่ระยะหนึ่งผ่านระยะเวลาหนึ่งศตวรรษที่สิบเก้าเนาะนครหลวงเวียงจันทน์ถูกทิ่มปะห้างจนมาฮอดประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามหรือว่าคศหนึ่งพันเก้าร้อยประชาชนบรรดาเผ่าจึงได้ทยอยกันเข้ามาตั้งหลักแหล่งอยู่นครหลวงเวียงจันทน์และก็ได้ก่อสร้างนครเวียงจันทน์ขึ้นใหม่ในเวลานั้นยังเหลือแต่ฐานสั้นลุ่มเนาะส่วนเสาและก็ฝาได้ทิ่มปะเป็นซากที่ว่าหักเพตั้งอยู่เท่านั้นนะส่วนหลายมีแต่เครือไม้ต้นไม้เกิดขึ้นท่วมทับไปหมดนะ ดังนั้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหกด้วยความเคารพและก็เลื่อมใสศรัทธาของประชาชนลาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือชาวลาวทั่วประเทศจึงได้พร้อมพากันแผ่วัตถุปัจจัยเพื่อดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมหอพระแก้วขึ้นใหม่การปฏิสังขรณ์ครั้งนี้ได้รักษารูปร่างตามฝังโครงสร้างเดิมไว้เกือบหมดทั้งที่ยังคงเหลือเอาไว้ส่วนหลังคาได้ดำเนินการเฮ็ดเป็นตามศิลปะสมัยล้านช้างต่อมาปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหอพระแก้วได้เปลี่ยนสภาพจากการเป็นที่เคารพบูชาเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติตามแนวคิดของเสด็จเจ้ามหาอุปราชเพชรราชจากนั้นก็มีการจัดปรับปรุงให้ถูกต้องตามหลักการวิธีการทางพิพิธภัณฑ์โบราณสถานมาถึงวันที่สิบแปดมีนาคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสองก็ได้มีการทำการเฉลิมฉลองเป็นครั้งทมิตรโดยมีพระเจ้าศรีสว่างวงศ์กษัตริย์แห่งพระราชาอาณาจักรลาวเป็นประธานต่อมาปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกรัฐบาลลาวก็ได้มอบหมายเวียกงานพิพิธภัณฑ์ให้กระทรวงศึกษาธิการและธรรมะเป็นผู้ดำเนินการจัดสรรและขึ้นทะเบียนวัตถุโบราณปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามรัฐบาลแห่งสปปลาวได้รับทุนการช่วยเหลือจากรัฐบาลเยอรมันเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนมากมาดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์พิพิธภัณฑ์สถานโบราณหอพระแก้วเนาะปัจจุบันหอพระแก้วเป็นสถานที่สะสมและแก่รวบรวมศิลปะวัตถุที่มีคุณค่าทางด้านศิลปะวัฒนธรรมและก็ประวัติศาสตร์ของชาติหอพระแก้วทางศัพท์วิชาการเอิ้นว่าหอพิพิธภัณฑ์หอพระแก้วเนาะตั้งอยู่เขตใจกลางเมืองใกล้กับหอคำ ในอดีตเคยเป็นเขตพระราชวังเจ้าชีวิตแห่งอาณาจักรล้านช้างนะห่างจากศูนย์การค้าตลาดเช้าและก็สถานีขนส่งรถโดยสารทางทิศตะวันตกประมาณห้าร้อยกว่าเมตรนะและก็ห่างจากแม่น้ำของประมาณแปดร้อยกว่าเมตรหอพระแก้วตั้งอยู่บ้านเสียงยืนเมืองจันทบุรีนครหลวงจันทน์มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตรหอพระแก้วมีความสะดวกสบายในการเข้าถึงเพราะว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวงของประเทศลาวก็คือตั้งอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับวัดศรีสะเกษนะถนนเศรษฐาธิราชติดกับหอคำนั่นเองนะก็เป็นจุดที่ว่า อำนวยความสะดวกนะซึ่งว่าสามารถไปเที่ยวชมสักการะบูชา Ho Phrakeo แห่งนี้ได้เนาะตั้งแต่เปิดให้บริการทุกๆมื้อก็ได้นะตั้งแต่เวลาแปดโมงหาสิบสองโมงในภาคเช้าเนาะส่วนว่าภาคแลงก็จะเป็น สิบสามโมงหาสิบเจ็ดโมงนะเพิ่นเปิดทุกมื้อก็ได้นะนี่ก็เป็นประวัติของทางด้านหอพระแก้วนะเป็นอีกหนึ่งมรดกทางด้านวัฒนธรรมที่ว่ามีคุณค่าสูงของสปปลาวเฮา